ในที่สุดกรมประมงก็ยอมรับแล้วว่าปี ห้าสี่อ่ะได้ย้อนกลับเข้าไปตรวจที่บ่อศูนย์วิจัยคลองยี่สารของ ซี พี เอฟ แล้วก็เจอปลาหมอคางดำยังอยู่ในนั้น แล้วที่ ซี พี เอฟ บอกว่าเอาปลาหมอดองไปตั้งแต่ปี ห้าสาม ตกลงแล้วเนี่ยใครพูดความจริงพี่น้องประชาชนเชื่อใคร แล้วเรื่องราวต่อไปนี้มันเริ่มขยายความจริงให้ประชาชนได้รับรู้มากขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นักวิชาการบอกว่าการระบาดของปลาหมอคางดำในประเทศไทยครั้งนี้เป็นการระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในโลก โอ้เพราะมีการปิดเรื่องเงียบมานานเกินไปไม่แก้ไขอย่างจริงจังของกรมประมง อ้าว ประชาชนก็รู้สึกว่าตอนนี้ทำอะไรได้ก็รีบๆทำไปก่อนเถอะ ทางกรมประมงก็เลยบอกว่าตอนนี้มีอยู่ ห้า มาตรการ สิบสอง กิจกรรม และที่สำคัญได้งบมา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน จัดการไปเลย อันดับแรกอ่ะก็ปล่อยปลากระพงสี่นิ้วไปเขมือบลูกปลาหมอเขามีทำภาพให้ดูด้วยโหลปลากระพงอ่ะมีปลากระพงตัวเท่านี้ มีปลาหมอตัวเท่านี้ แล้วปลากระพงสี่นิ้วมันก็ไปคุบลูกปลาหมอ อันนั้นคือในตู้ปลาในความเป็นจริงจะเป็นยังไง เอาปลาหมอตัวผู้มาตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็เตรียมปล่อยลงไปให้มันผสมพันธุ์แล้วมันกลายเป็นหมัน รับซื้อกิโลกรัมละสิบห้าบาทรวมค่าจัดการอีกห้าบาทกลายเป็นยี่สิบบาทตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ดไปจนถึงเดือนกันยาปีหกแปดชาวบ้านบอกน่าจะให้ราคาสูงกว่านี้หน่อยนะมันจะได้มีแรงจูงใจเลิกอาชีพอื่นมาจับปลาหมอส่งให้กับกระทรวงเกษตรตรงนี้มันก็เป็นเรื่องเลยเพราะว่ามันมาโยงเข้ากับที่คุณพิธาพูดพอดีคุณพิธาบอกว่าไม่มีที่ใดในโลกที่เขาเจอปัญหาแบบนี้แล้วเขามารับซื้อเพราะว่ามันเคยมีประเทศที่ประเทศอินเดียเคยเกิดขึ้นมาแล้ว Cobra Effect ตอนนั้นน่ะที่ประเทศอังกฤษเขาไปปกครองอินเดียแล้วเกิดปัญหางูเห่ามันเยอะมากแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอามารับซื้องูเห่าเอาไปจัดการไปปล่อยที่อื่นหรือยังไงก็แล้วแต่ทีนี้คนอินเดียก็เลยหัวใสเอาวะกูก็เพาะเลี้ยงงูเห่าเลยก็มาขายขายเท่าไหร่รับซื้อเท่าไหร่ก็ไปหมดจนตอนหลังเขาตายหาแล้วก็เลยยกเลิกการรับซื้อตรงนี้ก็เหมือนกันคุณพิธาบอกว่าถ้าเกิดมันมีมูลค่าเนี่ยมันก็จะมีคนเพาะเลี้ยงอ้าวก็มีคนชาวประมงคนนึงออกมาสัมภาษณ์ทีวีเลยมาสอนคุณพิธามันจะคุ้มได้ยังไงในการที่จะเลี้ยงเนี่ยฮะอาหารปลาก็ต้องเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก่อนการเลี้ยงเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ต้องให้อาหารปลาแค่แกเปิดบ่อปุ๊บเอาปลาลงไปใส่สองสามตัวเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยมันก็จะจัดการเผยแพร่ขยายพันธุ์ของมันถึงไม่มีอาหารเนี่ยมันก็ขยายพันธุ์ได้มันกินทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้กินเหมือนพวกกินกุ้งอย่างเดียวแบบนี้มันก็ต้องน่าคิดสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คนที่พูดว่าคุณพิธานั่นนะ <laughs> พูดต่อไปด้วยนะจริงๆแล้วน่ะน่าจะขึ้นราคานะจะได้มีแรงจูงใจให้คนน่ะจับมาเลี้ยงได้มากขึ้นเป็นยังไงเล่าเมื่อกี้บอกว่าสิบห้าบาทไม่คุ้มตัวเองก็ยังจะทำเหมือนกันสรุปแล้วเนี่ยคนที่พูดเนี่ยเขาอะต่อว่ารัฐบาลบอกว่าให้ค่าปลาเนี่ยน้อยเกินไปเอ้าตกลงยังไงกันแน่ ไม่มีใครที่จะปากแจ๋วเท่ากับคนคนนี้อีกแล้วโฆษกรัฐบาลออกมาผงเลยปลาเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดมันไม่ใช่ปลาปีศาจ <laughs> โฆษกชัยวัชรงค์ได้บอกว่าอ่าบอกว่าการที่ว่าจะเลี้ยงปลาหมอเนี่ยอาหารสัตว์เนี่ยมันแพงกว่าที่จะไปรับซื้อกิโลละสิบห้าบาทเนี่ยแซะคุณพิธาราคากิโลสิบห้า ยี่สิบอะเลี้ยงยังไงก็ไม่คุ้มแค่ค่าอาหารก็ขาดทุนแล้วโอ้โหตอนพูดอย่างเงี้ยยังรออยู่นะแล้วก็มาถึงไฮไลท์แหม่บอกว่าวาทกรรมที่บอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปลาปีศาจผมว่ามันไม่ใช่ ฟังแล้วเนี่ยมันเกินจริง จริงๆปลาชนิดเนี่ยกินได้ไม่มีพิษมีภัยอะไรเออก็ถูกเพียงแต่ว่ามันปรับตัวในสภาพน้ำได้ง่ายเท่านั้นเองและที่สำคัญที่มันหลุดเข้าไปกินลูกกุ้งอยู่ในบ่อเพาะเลี้ยงก็บอกแล้วไงว่าปลาอะไรมันก็ชอบกินลูกกุ้งทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เฉพาะปลาหมอคางดำถ้าป้องกันให้ดีมันก็ไม่สามารถเข้าไปได้อ้าว แทนที่ว่าจะโทษไอ้คนนำเข้าหรือจะโทษกรมประมงปล่อยปละละเลยเสือกโทษชาวบ้านว่าชาวบ้านไม่ป้องกันให้ดีเองไอ้เวรงานเข้าละมึงชัยวัชรงค์ บอกว่าชาวบ้านเนี่ยปล่อยให้มันมีเข้าไปในบ่อเพาะเลี้ยงเองมันก็เสียหายได้ทั้งนั้นเรียบร้อยใครๆก็วิ่งเข้าไปหารถทัวร์กี่คันกี่คันก็วิ่งเข้าไปหาคุณณัชชาก็ได้จังหวะเลยโฆษกรัฐบาลคุณพูดอย่างเงี้ยคุณไม่คิดเห็นสงสารประชาชนบ้างหรือไง ตกลงแล้วเนี่ยเป็นโฆษกรัฐบาลหรือเป็นโฆษกบริษัทเอกชน เฮ้อ จริงของคุณณัชชา <laughs> พูดอย่างเงี้ยคนที่ได้ประโยชน์มันก็คือไอ้คนที่มันนำเข้าปลาแล้วที่เราสงสัยมันกันอยู่นั่นแหละน้องนั่งยิ้มเลยขอบคุณเว้ยชัยวัชรงค์ พูดอย่างเงี้ยคุณณัชชาบอกว่ามันน่ะเหมือนปกป้องเอกชนคุณณัชชาได้พูดต่อด้วยว่าพวกประมงผู้เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาได้รับความเสียหายมาเป็นสิบปี การพูดของโฆษกแบบเนี้ยคือดูเบาปัญหาไม่ตระหนักถึงระบบนิเวศที่มันพังทลาย และที่สำคัญกล่าวโทษเกษตรกรอย่างที่ไม่เข้าใจแล้วก็มักง่ายทางความคิด ปัญหามันวิกฤตระดับประเทศขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวยังพูดออกมาได้ว่ามันไม่มีพิษมีภัย ไอ้ปลาอื่นๆเนี่ยที่ไปคุกคามเข้ามาเนี่ยเขาอะรับได้เพราะว่าเขารู้วิธีกำจัดแต่ไอ้ปลาหมอคางดำที่มันระบาดหนักที่สุดในโลกเนี่ยมันรับมือไม่ไหวโว้ย ที่สำคัญอ่ะเคยมาดูหัวใจของเคยมาดูแลประชาชนลงพื้นที่บ้างไหมคุณโฆษกฮะ หรือว่านั่ง หรือว่าลอยตัวอยู่แต่ในห้องแอร์ แล้วก็มีคนสงสัยว่าไอ้ปลากระพงที่ปล่อยลงไปเนี่ยตกลงเนี่ยมันจะไปกินลูกปลาหมอมันจะได้ผลไหมเห็นตรงนู้นก็ปล่อย สองหมื่น ตรงนี้ก็ปล่อย สามหมื่น เสียงบไปเท่าไหร่เนี่ยคุ้มไหม <laughs> เขาเตือนกันแล้วปลากระพงเนี่ยตัวที่ปล่อยแม่งตัวติ๊กเดียวตัวสี่นิ้วบอกแล้วไงกินได้แต่ไอ้ลูกปลาหมอที่ตัวติ๊กเดียวเล็กกว่านั้นไปอีกอ่ะแล้วไอ้ปลาหมอที่ตัวใหญ่กว่านั้นอ่ะจะกินมันยังไง ปล่อยที่หน้ายกกระบะอีกสองหมื่นหน้าอำเภอบ้านแพ้วอีกสองหมื่น แล้วก็ที่อบตพันท้ายอีกสองหมื่นเท่ากับว่าตอนเนี้ยส่งปลากระพงเนี่ยไปจัดการมันอันนี้มีหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวการส่งปลากระพงอ่ะกับการที่บอกว่าให้ไปจับไอ้ปลาหมอเนี่ยมาทำเป็นปลาป่นหรือจะเอาไปทอดกินเอาไปขายอะไรก็แล้วแต่กิโลสิบห้าบาทยี่สิบบาท อย่าให้มันทำในจังหวะเดียวกันแล้วก็พร้อมกันได้ไหม เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยก่อนที่จะให้ปลากระพงลงไปกินลูกปลาหมอเนี่ยแกจะต้องจับปลาหมอขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปล่อยปลากระพงตอนนี้ก็คือใครอยากจะทำเอาหน้าว่าฉันขยันเอาเอาปล่อยปลากระพงไอ้ใครอยากจะเอาหน้ารับซื้อก็รับซื้อแล้วพอปล่อยปลากระพงอยู่ข้างๆไอ้ที่จะจับปลาก็อยู่ตรงนี้มันก็ว่ายมาปุ๊บไอ้ที่จับไปเนี่ยเป็นปลากระพงมั่งปลาหมอมั่งแล้วมันจะคุ้มไหมไอ้ปลากระพงเนี่ยมันก็ถูกจับย้อนกลับมาแบบเนี้ยงงไหมประชาชน แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งไอ้ปลากระพงแม่งเฮ้ยเวลาปล่อยลงไปแม่น้ำเนี่ยไอ้ตรงไหนที่ไม่มีปลาหมออ่ะมันก็ว่ายไปมันก็ไปกินสัตว์อื่นแทนเพราะว่าปลากระพงนี่ก็ร้ายเหมือนกันแต่ไอ้ตรงไหนที่มีปลาหมอเยอะๆเนี่ยแทนที่ว่าเอาละเรากะที่มีปลาหมอแล้วปลากระพงไปกินลูกมันเปล่าพอมันเข้าไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บเนี่ยอากาศของไอ้ปลาหมอสีเนี่ยมันจะมีถ่ายเอาของเสียมาเพราะมันจะกินอาหารตลอดเวลามีถ่ายของเสียกินของใหม่ไอ้ปลากระพงแม่งหายใจไม่ออกน็อกน้ำ ตุย ที่มันตุยง่ายเนี่ยเพราะว่ามันเกิดในน้ำก่อยมันถนัดน้ำก่อยแต่ว่ามันมาโตได้ในน้ำจืดส่วนไอ้ปลาหมอเนี่ยมันเกิดน้ำจืดแม่งไปก่อยไปเค็มไปได้หมดสุดท้ายแล้วเนี่ยปลากระพง <laughs> เอามาเป็นเพื่อนปลาหมอหรือว่าเอามากินปลาหมอวะ สรุปแล้วเนี่ยปลากระพงเนี่ยมันมีจุดอ่อนคือว่ามันต้องการความสะอาดต้องมีค่าออกซิเจนในน้ำเยอะแต่พอมาเจอกับไอ้ปลาหมอไอ้ปลาหมอมันทั้งกินทั้งขี้ทั้งอะไรออกซิเจนมันก็น้อยแล้วปลากระพงก็เรียบร้อยแล้วล่าสุดเนี่ยเจอปลากระพงเนี่ยมันออกไปอยู่ในทะเลเนี่ยห่างจากชายฝั่งถึงสามไมล์ทะเลแล้วเขาก็บอกเอาอวนลากมันขึ้นมาเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยไอ้อวนลากเนี่ยต้องเป็นอวนตาถี่แล้วนะเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ให้ถี่ไม่ให้เป็นอวนตาถี่ต้องเป็นอวนตากว้าง แต่ตอนนี้มีปัญหาคือพอเอาอวนไปลากมันเสร็จปุ๊บพอไอ้ปลาหมอตัวผู้เนี่ยพอมันถูกจับขึ้นมาปุ๊บไอ้หามันคายไข่ให้ไข่ออกไปขยายพันธุ์ต่อไอ้โหพวกนี้แม่งโคตรฉลาดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอวนตาถี่ต้องไปแก้ข้อกฎหมายใหม่เอ้าทำยังไงดีคุณธรรมนัส แล้วถ้าอนาคตมันออกไปในทะเลเนี่ยเกินสามไมล์ทะเลแล้วมันก็ปรับตัวปรับสภาพไปเรื่อยๆนี่ยุ่งแล้วนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันไปบุกรุกป่าชายเลนเนี่ยที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็น ปูไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นอะไรต่างๆเคยที่อยู่ในทะเลนี่ที่เอามาทำกะปิมันซัดหมดที่จะเป็นอาหารให้กับปลาตัวอื่นไอ้ปลาหมอแม่งซัดหมด ตอนนี้นะมูลค่าความเสียหายของปลาหมอคางดำที่ทำให้เกิดกับเศรษฐกิจในประเทศไทยขั้นต้นนี่นะเป็นหมื่นล้านบาท คนที่นำเข้ามาเนี่ย แบ่งเงินเศษเงินมาช่วยประชาชนเขาหน่อยนะ แล้วปัญหาต่อมากำลังจะกระทบกับความมั่นคงด้วย ดอกเตอร์ชวลิตผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาก็บอกว่าการระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยจากที่ศึกษามาทั่วโลกเนี่ยการระบาดในประเทศไทยครั้งเนี้ยมันรุนแรงที่สุดในโลกที่เคยเจอมาเลย การระบาดครั้งนี้มันจะข้ามไปมาเลเซีย แล้วก็ อ้อมไปสิงคโปร์แล้วก็ย้อนกลับมาภูเก็ต ภายในสิบปีเอาเราต้องจับแดกก่อนที่มันจะถึงสิบปี แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยความเดือดร้อนมันจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมันในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามจนถึงบังคลาเทศจะเดือดร้อน ผลกระทบเนี่ยแหล่งน้ำเนี่ยมันจะมีแต่ปลาหมอคางดำถ้าเกิดถึงตอนนั้นไทยก็จะสูญเสียความมั่นคงทางอาหาร แล้วตัวเลขความเสียหายเนี่ยมันก็คงจะหมื่นล้านละเอาไม่อยู่แล้ว เท่ากับว่าต้องวางมาตรการกำจัดให้มันเป็นศูนย์ภายในเร็ววันอย่าให้มันระบาดไปประเทศรอบข้าง <laughs> คือในประเทศไทยเนี่ยเราเอาผิดเอกชนไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่า มันหลุดไปประเทศอื่นเนี่ยแล้วประเทศเราเป็นต้นเหตุเนี่ยตอนนี้แหละแล้วถ้าถึงวันนั้นน่ะรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยก็จะรับอวมๆเลยโดยที่เอกชนกับเอกข้าราชการที่มันประมาทเลินเล่อเนี่ย ไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น แล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย แล้วเรื่องราวแบบเนี้ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราจะมีไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับช่วงตอนเย็นห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสลัดเน่า